โอเคมา Into the Dead ผมได้เล่น tutorial ไปแล้ว ก็คือเข้าไปนั่งเช็คระบบเกมคร่าวๆแล้ว เพื่อที่จะดูว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะนั่งไลฟ์แล้วก็คิดว่าเป็นไปได้ก็ได้วะเออเราจะมาทำการ new game อืม เออเอาละอืม ก็นะ อยู่บ้านไป อืม
And I assure you,
Hello?
the tide will turn.
Is anyone there?
God bless you all. God bless the
I'm not sure if anyone out there is still listening to this trash.
ฉันไม่รู้ว่ามีใครอยู่ข้างนอกแล้วฟังไอ้ ขยะนี่อยู่ไหม
But if you are,
อืม แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ
know this.
รู้ไว้ว่า
Nobody
ไม่มีใคร
is coming to help you.
มาช่วยมึงหรอก
<laughs> There's no plan.
ไม่มีแผน
They...
พวกแม่งอะ
<sighs> Look.
ฟังนะ
What they did,
พวกแม่ง
it's wrong.
ที่ทำอยู่อะผิด
It's all
ทุกอย่างผิดไปหมด
wrong. We are trapped.
เราติดแงก
And staying here
อยู่นี่เหรอ
isn't an option.
โดยที่ไม่มีตัวเลือก
You have to get out.
ไม่ มึงต้องออกไปจากตรงนี้
Escape the city
ออกจากเมืองเชีย นี่
any way you can.
ทำไงก็ได้ให้ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
Get out now.
นี่ประโยคสุดท้ายแปลแปลมันมาก ก็คือผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศตามสายมาประมาณว่าแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบว่ากึ่งกึ่งแบบว่า cheer up ว่าแบบว่าเราจะยึดเมืองเราคืน เออ ลิงจะสู้ ลิงจะเอาเมืองของพวกเราคืน โดยที่พวกคุณต้องแบบว่าใจสู้เขาไว้อะไรเงี้ย เราเชื่อมั่นในเรา เออ แล้วอีเจเมื่อกี้ก็แบบว่าแทรกแทรกประกาศมาอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่ามันไม่มีหรอกใครจะมาช่วยมึงอ่ะ เออ ก็ประมาณนี้ ดาเรลกับลีโอ อืม ดาเรลมีความสามารถคือ Iron Stomach หรือไอกระเพาะเหล็ก ก็คือสามารถกินได้ทุกอย่าง อืม ก็คือแบบว่า เนี่ย คนอีสาน <laughs> ลุงดาเรล ลุงดาเรลมาจากอีสาน เออ แบบว่าพ่อใหญ่ดาเรล กินได้โดยที่แบบว่าไม่แคร์อะไรทั้งนั้น แล้วก็ อ่า วิดเลอร์ วิดเลอร์ melee damage are cheaper to craft อัพของ อ่า โจมตีระยะประชิดได้ถูกลง ก็คืออาวุธตีใกล้อ่ะ ใช้วัตถุดิบน้อยลง แล้วก็ bad cook อ่า สามารถ ไม่ใช่สามารถดิ ทำอาหารได้ห่วยแตก ก็คือลุงแก อ่า พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ดาเรลเนี่ยทำอาหารห่วย แต่ก็กินได้ทุกอย่าง มันก็เลยทำให้พ่อใหญ่คนเนี้ยทำอาหารกินเองได้แซ่บ อืม แซ่บคัก ต่อไปลีโอ ตอก อ่า ลีโอจะรับ damage จากการต่อสู้น้อยลง แล้วก็สลักเกอร์ อ่า เพิ่ม damage จากการใช้อาวุธระยะประชิด อ่า ก็คือสองคนนี้เข้าคู่อยู่ คนหนึงเป็นสายทำอุปกรณ์ ลุงดาเรลทำอุปกรณ์นี่ ส่วน อ่าพ่อหนุ่มลีโอใช้อุปกรณ์ของลุงดาเรลได้ได้ดี อ่า แล้วก็วอลเลวอลเลเชียลก็คือ เวลาหิว เวลาหิวเนี่ยลีโอจะบ่น เออ จะบ่นทุก phase เวลาตัวเองเริ่มหิว ก็คือลีโอเนี่ยเป็นไอ้หนุ่ม อ่า ไอ้หนุ่มโมโหหิวแล้วกัน มาคู่กับพ่อใหญ่ดาเรลที่กินแซบอยู่ผู้เดียว เฮ้ยคู่คู่นี้คู่นี้ดูดูมันดีนะดูเข้าขากันอยู่อะ ไปเลย I'm new the cool the game ผมไม่ new ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอด นี่ผมรู้ว่าต้องทำอะไร กลางวัน เวนส์เอา this shelter one do ก็คือบริเกตที่นี่ยังแม่งห่วย เราต้องการไปที่ไปหา shelter ใหม่ เออแล้วก็หาทางออกจากไอ้เมืองหานี่ อ่า โอเค Undead Attack Undead จะโจมตี barricade เรื่อยๆ เราต้องบริหารจัดการ อ่า นี่ไง barricade ที่บอกอะ ก็คือตอนนี้เรามีอยู่สี่ขีดแล้วหนึ่งขีดกำลังโดนทุบ สวัสดีครับ ผมปัญญาเดเรลมาจากอีสาน อืม อ๋อนี่ไง โอ้ยเคาะเป็นซะละ มึงรู้ได้ไงว่านี่ประตูบ้านกูเนี่ย โอเค ดูซิมีอะไร นี่มีปัญญาดาเรลกับลีโอ อ่าแล้วนี่มีสามสถานะ มีหิว มีง่วง แล้วก็มีค่า น่าจะค่า stress นะ เออ จับหนูสดๆข้างทางมาแซบได้ เออลุงเออลุงไม่แน่ลุงไม่อาจจะกินได้ทุกอย่างจริงๆไอ iron stomach อะ แล้วเอาอาหารดีๆให้ลีโอไงแล้วตัวลุงเองก็ซอยจุทุกอย่าง เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 มึงก็ทุบจังเลย อันนี้ อ่า ไว้ไปสำรวจ โอเค ส่วนอันนี้คือ โต๊ะครับ โต๊ะครับพูดเพราะใช่พูดเพราะเออ โอเค ช่วงเวลากลางวันอย่างนี้ ไหน ผมว่าผมต้องการ station ทำอาหารมาแต่ของไม่พอต้องออกไปหา โอเค ไม่มีอะไรพอเลย งั้น craft lockpick แล้วกัน หนึ่งอัน ตรงนี้มันจะมี phase ก็คือ day time มันจะมีอยู่สี่ห้าช่อง เอ้ยห้าช่องแต่ night time มีห้าช่อง ก็คือมันเหมือนค่า activity ว่าตอนเนี้ยเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็คือตอนเนี้ยในการ craft pick lock หนึ่งชิ้นน่ะใช้เวลาหนึ่งหนึ่งส่วนห้า อ่า ทีนี้ก็กลับมาที่ลีโอ ลีโอทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้คือ อ่า ที่ซ่อม barricade ใช้ไม้สองเพื่อเพิ่ม barricade สามขีด งั้นเดี๋ยว ตรงนี้มันต้องกด W เพื่อขึ้น อ่า นี่ มันสามารถขึ้นชั้นสองได้ด้วย แต่ห้องตรงเนี้ยเข้าไม่ได้นะ ไม่มีอะไรอ่ะ กด control เพื่อย่อ นี่ กด shift วิ่งได้ อ่าเนี่ยไว้นอน แต่ตอนนี้ทุกคนยังตาถลึงตาตื่นอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะลงไป ผมว่าช่วงกลางวันเรายังไม่ต้องหาของอะไรมั้ง เอา ซ่อมแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วพอทุกตัวมันมีงานอ่ะ เราจะทำทำอะไรไม่ได้ เราต้องกดตัว R ค้างเพื่อที่จะข้ามเฟส กลางคืน ได้ pick lock มาแล้วก็ barricade เพิ่มมาสามขีด โอเค ทีนี้ ผมจะขอเอา ลีโอขึ้นไปนอนพักแล้วกัน ตอนนี้ลีโอ ค่อนข้างที่จะง่วง นี่ จากนั้นตัดภาพมาที่ผู้ใหญ่ดาริว มาที่สำรวจ โอเค เราจะไปจุด ไหนดี อันนี้อาหารเต็มหลอด โอ้ weapon เต็ม อันนี้ food weapon แล้วก็ base resource งั้นผมว่าเราไปโซนที่มันดูดูไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ มันดูน่าปลอดภัยกว่าตอนเนี้ย เราไม่มีอาวุธด้วยซ้ำงั้นไป ก็เฮียแล้วเรามีอาวุธ <laughs> โอ้เรามีอาวุธนี่หว่า โอเค งั้นเราไปที่ที่มีอาหารเยอะๆเลย เอาอาหารกัน มีดเล่มหนึ่งเพราะน่าจะพอแหละ กับ pick lock อันนี้ทางกลับบ้าน อู้ซอมบี้ด้านหลัง มันจะทำอะไรได้ไหมนะ คลิกขวาเพื่อเอาไฟฉายขึ้นมานะ You spin my head right round right round when you go ใครมันนอนอยู่ตรงนี้นะ No food here เดี๋ยว ฉันมาที่นี่เพราะว่าอาหารมันเยอะ แล้วฉันมาเจอหน้าทางเข้าว่าไม่มีอาหาร มึงแหลกูนี่ เฮ้ย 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 แอบไงวะ มันแอบยังไง ไปยัง เฮ้ย โอ้โห นี่เหรออาหาร มันกินได้ใช่ไหมไอตัวที่เดินเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เออ มึงเห็นกูได้ยังไง เฮ้ย อืม ฮะ เฮ้ย เฮ้ยแล้วอ๋อเหลือแต่หมัด เหลือแต่หมัดแล้ว เหลือแต่หมัดรุนๆแล้ว หลบไปดิจิตอล ตลกแตกเหรอไอ้เชี่ยนี้ ไอ้งั้นกูก็แอบของกูดีๆ มีอะไรกินไหมครับ มีพวกยงพวกยา ตัวอะไรอะ สองตัว ไม่เห็นกูเนาะ อาหารอาหารอาหาร จงไม่เห็นค่านะโมพุทธายะ อ่า A faint transmission an unfamiliar voice is asking for uh, someone they love it อ่าฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้วเฮ้ยอ้า อ้า กูไปแล้ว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  เฮียพ่อใหญ่ดาเรียวกูจะตายแล้ว ไม่รู้ว่ามันเอาตัวบล็อกไว้อะดินึกว่าเดินผ่านได้ อืม เป็น transmission ลืมดิสโก้ อ่าฮะ มันเขียนรถไปหนึ่ง เฮีย รู้เกือบเสียผู้ใหญ่เดริวเราสามารถกดตัวตัวไหนนะตัว E ป่ะตัวแท็บอ่ะกดแท็บเพื่อเปิดขึ้นมา เราสามารถที่จะใช้ยาได้ไหม ใช้ยาไม่ได้ หมายถึง bandage ใช้ไม่ได้ Medicine test made to stop sickness ใช้แก้ป่วย อันนี้ รักษาบาดแผล โอเค แบบ day one and one day เฮ้ยใจเย็นเรายังมีชีวิตรอดอีกนาน ไอ้น้อง ไหนๆก็มาแล้ว ใครวะ ออริโอ นี่อาหารหมา เสียบเสียบลุงเดริวอืม โอ้ยแซ่บคัก อันนี้จังฟูด้วยอ่ะ อืม โอ้ยมันแซ่บคักเนาะบัดนี้ ขึ้นไปนอนดีกว่า โอเคว่าไงเดริวนอนพักแล้วคืนนี้งั้นลีโอรอบนี้ เอาไมเบสไปด้วย pick lock ไปหนึ่ง Let's go เมื่อกี้อาวุธมันแตกอะมากลับมาที่สถาน สถานีแท็กซี่ มีซอมบี้ด้านหลังสองตัว ซอมบี้ในฉากมันย่ำแล้วได้นี่ โอ้โหทางกลับเราลำบากมาก เฮ้ย เปิดมาก็เอากูเลยเหรอ กูแล้วซอมบี้โคตรเยอะ ถ้าพลาดมาปะเลือกตัวละครใหม่ เฮ้ยไอ้เหี้ย แม่งหันมากด control ไม่ติดเมื่อกี้ โอ้โห เอามีดมากะมา stealth ทำมีดแตกไปสองอันละ มาถือไม้เบส อืม มีใครอยู่ไหมเอ่ย เฮ้ย แอบแอบดิ อุ้ยอาหารอาหารแซบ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  โอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ อ่ามีตัวหนึ่งจะเดินจะเดินมา แล้วอย่าเสือกตาดี เฮ้ย เลยเห็นกูได้ยังไงเห็นกูได้ยังไง หืม ยำกับหม่อม อย่าอย่าเด้ออย่าเด้อ มัน stealth ยังไงวะกูเล่นเป็นเกมบูเลยนะ ผีไม่กัดผีต่อย จักรวาลเดียวกันกับ Left four Dead นะเนี่ย โอเคมาตอนนี้เดี๋ยวผมจะ stealth ให้ทุกคนดู หันมาทำเชี่ยอะไรหันมาทำไมหันมาทำไม หันมาทำไมวะหืม เฮ้ย มามามาดิกูไม่ stealth แล้ว อีกตัวมา อีกตัวมาอีกตัวมา stealth คืออะไรวะ ปิดไฟ ไม่ใช่ไม่ใช่ปิดไฟนี่อะไรวะเนี่ย อุ้ย ไม่มีดาบบาดาบ ชีสโคตรเท่ ไม่เบสเราแก้พังแล้ว ทางซ้ายเป็นทางลงเดลิโอโคตรถึกเลยนะสมกับ skill ที่มีจริง ไอแอบได้แอบได้ แต่ผมว่าเอาไม้เบสไป stealth อะเดี๋ยวซอมบี้ด้านหลังได้ยินเสียงอะ เออเปลี่ยนเป็นดาบดีกว่าผมว่าดาบน่าจะทิ่มแบบว่า เชือกเดียวแล้วก็ เยระยา เฮ้ย ดีนะมันไม่เห็น ลงไง เอ้า แล้วผมจะขึ้นมาตรงนี้ทำ มะเขือเปราะอะไรวะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ดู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 เชิงกันดูเชิงกัน เฮ้ยเฮียเฮีย เอาไงกับชีวิตดีวะ
Two thousand years later.
ชิบหายแล้ว เราอยู่ในสถานการณ์ที่เคร่งเครียดสุดๆแล้วมึงหันมาได้เชี่ยมากซอมบี้ นี่ฉันจะมาเสียเพราะหนุ่มลีโอตรงนี้เหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มันเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ไอ้พวกตัวที่มันต่อยเราไม่ได้มันมันเริ่มแบบพอ มึงบูทลมทำอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเรา stealth ตัวข้างบนได้ คิดว่าคิดว่า อุ้ย stealth ยากว่ะ เราจะกลับเข้าสู่สภาวะ stealth อีกรอบ เฮ้ยกูว่ามันหันกลับมาเนี่ยเฮ้ย อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ มึงก็หันกลับมาใครมันปล่อยคิวผีวะ แม่งเลย อ่าเราเราพลิกสถานการณ์กลับมาตอนนี้ ลีโอกำลังอยู่ในจุดที่ปลอดภัย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแล้วแล้วทีนี้มันสามตัวเดินเป็นขบวนพาเหรดเลย อู้ อู้ แล้วกูกูหลบไงแล้วกูหลบไง อือมึงมึงเกรียนกูจะกูเกรียนกลับมาดิ อย่างนี้ทั้งวันยังได้อืมรอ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 มันต่อยลมอยู่ด้านล่างกัน เราต้องลงไปในสถานะตอนแบบย่ออยู่อะมันมันถึงจะลงลงบันไดไปแล้วย่อ อ่า อ่า เอาดิ เอาดิมึงกับกูอะ อืม อุ้ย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  แอบก่อน ดิโอหุบปากหลับตามองไม่เห็นกั้นหายใจด้วย อืม นี่ไงบอกแล้วลีโอ หลับตาอย่ายิงฟันกั้นหายใจ อืม อืม เรียบร้อยอาวุธแตกหมด เฮ้ยยังมีตัวเหรอ อาวุธไม่เหลือแล้วเนี่ย อืม อืมเฮ้ยหลบหนึ่งสองหมัดเอ้ยหลบหนึ่ง สอง หลบอีกที หมัดหนึ่งหมัดแล้วก็หลบเฮ้ย เฮ้ย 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 เป็นมวยกันนะเนี่ย ซอมบี้มันโคตรเป็นมวยเลย อืม เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันเอาเฟืองมากันโอเคเสร็จละ น่าจะรื้อทุกอย่างเสร็จหมดละ เออกระบองฟาดสะใจจริง อ๋อเหลือ อาหารหมาต้องเอาไว้ให้พ่อใหญ่ดาเรลกิน เราจะทิ้งไม่ได้ อืม เพียวแอลกอฮอล์เอาไว้ทำเหล้าเถื่อนแน่เลย เออเนี่ยเอาไว้ทำเหล้าจริง ส่วนนี้เอาไว้ครับ อืมครับยาเหรอ แต่กระเป๋าเต็มอะ นี่ขนาดอาวุธเราพังไปสองชิ้นแล้วเนี่ย งั้นกลับก่อนแล้วกัน เฮ้ย ยังไม่หมด โอ้โหตรงนี้ประตูเปิดด้วยอาวุธหมดแล้วโอเคถ้าเราไปต่อถ้าเราฝืนไปต่อ อ่าลีโอโชเนนได้ กลายเป็นอาหารสัตว์แน่ เอ๊ะมีอะไรอีก ไหน วิ ปืนพกพัง รู้รู้รู้แหล่งแล้วรู้แหล่งแล้วเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวกลับมา ฝากไว้ก่อนเถอะ เหนื่อยชิบหายเลย ทีนี้เราก็แบบเดินแบบสง่าผ่าเผยเดินกลับได้เลยเพราะว่าเราเคลียร์มาหมดแล้วตรงเนี้ย ไม่มีอะไรแข็งแกร่งกว่าเราแล้ว แต่ผมอยากยึดตรงนี้เป็น shelter นะมันยึดได้ปะวะ โอ้โห เสียงดังใช่ อย่าเลย โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ย ไอ้เหี้ยมึงมุดอยู่ท้ายรถมึงมุดอยู่ใต้รถอ่ะ ไปแล้วกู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 ไปแล้ว ไอ้เหี้ยมึงเล่นอย่างนี้ด้วยเหรอ มึงก็นอนอยู่ใต้รถตั้งนานไม่ออกมาพอกูมาถึงมึงมาเลย ดาเรลโรดฮิลลิ่ง barricade ลบหนึ่งไหนดาเรลโอ้ยเลือดเกือบเต็มหลอด เจ๋ง โอเคเรา craft อะไรได้บ้าง ต้องการไม้สองน็อตหนึ่ง ทำ station อาหาร ทำ station ยา งั้น station อาวุธแล้วกัน รู้สึกว่าอาวุธสำคัญว่ะ โอเคให้ลีโอทำ ส่วนพ่อใหญ่ดาเรลก็ barricade ไม้ให้พอ พ่อใหญ่ดาเรลทำอะไรดีอะ กินอาหารหมา จะกินข้าวกินอาหารหมาแล้วสติสติสตังค์ลดเลย กินได้แต่ไม่ได้ถูกใจเออ งั้นเดี๋ยวสำรวจบ้าน หลังนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อตรงนี้คือความแบบยังไม่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้สินะ งั้นเดี๋ยวไปเคลียร์จุดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแต่มีดนะอันนึงนะ lockpick อันนึง ไป อืมสามแปดลิฟต์ได มีน้ำมัน กำลังเติมใส่รถและเหมือนรถคันนี้เจ้าของจะไม่ได้ออกไปด้วย เฮ้ยมีเสียงปืนด้วย มีเสียงซอมบี้ แต่ไม่ใช่ประตูบานนี้ โอเคข้างใน กำลังเอาหัวจุ่มเลย โอเคค่อยๆ ไหนมีอะไรไหมจ๊ะ อาหาร หรือว่าจะลืมเลย เราให้พ่อใหญ่เดริวจัดการเรื่องอาหารไม่ได้ อาจารย์เอตัวเองทำอะไรเอ่ย หืม อืม ฮะ มีดจิ้มทีเดียวแตกเลยเหรอ ไอ้นี่ล็อกพิก เจ๋ง อ่าขวาน นี่แหละนี่แหละนี่แหละ หนึ่งในไอเทม top tier ในการสู้กับซอมบี้ นี่เราเอาสารเอากล้องส่องเพื่อที่จะปลดล็อก เขตใหม่ได้ กรรไกร ขวดน้ำแล้วก็เบียร์สองขวด ไม่เราจะออกหลังบ้านได้เลยนะมันก็ไปเลยแล้วกัน เกมนี้สู้กับซอมบี้ไปมันไม่ได้อะไรอะ ซอมบี้ไม่ drop ของด้วยซ้ำ มั้ง ไปดีกว่า สำหรับคนที่ดูเป็นคลิปอยู่ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดแชร์นิดนึงช่องเล็กๆของผมจะได้โตเร็วๆผมผมอยากผมอยากโตแล้วเลยตอนเนี้ย โอเคฝันดีจ้า